สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็จะมาเฮ็ดขนมปังกล้วยน้ำว้า อันนี้ที่เฮาปั้นเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอามาอบไว้เด้อจ้ะ อบไว้ในหม้อ จากที่อบแล้ว ทีนี้แป้งก็ฟูนะจ๊ะ แป้งฟูได้ประมาณนี้ละจ้ะนี่ จากนั้นเฮาก็จั่งเอามาทาเนย นี่จ้ะ ก่อนที่จะเข้าไปตู้อบนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ทาให้ทั่วเลยเด้อจ้ะ นี่ก็จะเป็นขนมปังกล้วยน้ำว้า เขา ไอ้กล้วยน้ำว้านี่ก็ต้องเป็นกล้วยที่ว่าสุก สุกแบบสุกง่อมเลยนะจ๊ะ นะ อีสานเฮาเขาเอิ้นว่าสุกง่อมแล้วนะจ๊ะ นี่จ้ะ จากนั้นเฮาก็จะเอามาทาเนยเพิ่มความหอมเนาะ นี่จ้ะ จากนั้นก็เอามาเข้าตู้อบ ก็อบประมาณไอ้ครึ่งชั่วโมงจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นตู้อบเล็กๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อน เดี๋ยวเรียงใหม่ก่อน จากนั้นเราก็ปิดไว้ นี่จ้ะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เหลืองๆ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาอันไปเบิ่งเด้อจ้ะว่า ขนมปังนี่เพิ่นจะกรอบนอก แต่นุ่มในนะจ๊ะ นี่จ้ะ อันนี้จะเป็นแบบวงกลมหน่อยๆ นี่จ้ะ นี่นะ เนื้อของเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ เหลืองๆ นี่จ้ะ กล้วยน้ำว้า นี่ กรอบนอกนุ่มใน คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณจ้าที่มารับชม